โอเคพี่มา ไอ้เขาโทรเร่งงานกันนะดิ สวัสดีครับโทษทีเลยพี่เอ้ย เขาโทรหาว่าแบบจะมาเมื่อไรเมื่อไรอะไรเงี้ยคาโนปีก็แบบนี้นะฮะโอ้โห หลุดบ่อยหน่อยนะครับ นี่พี่ดูข้าวมะลิไหลอ่ะ ไหลโคตรดีนะครับพี่ มาแล้วมาแล้วครับผมเมื่อกี้นี้หลุดหวังว่าจะไม่มีใครโทรมาอีกนะ ก็อะไรละโอ สวัสดีครับ ไหลดีจัดเลยอ่ะ ไหลเป็นกอขอเลยนะครับ สองไลฟ์สดผ่านไปแล้วลบทิ้งไปแล้วอันนั้นเนี่ย สองรอบสองรอบ เดี๋ยวลงล่างกันดีกว่าสวัสดีครับ แต่ข้าวไหลดีจัด โอ้เดี๋ยวลงล่าง อยู่บนดูไม่รู้เรื่อง ข้าวสวยครับข้าวราคากี่บาทถ้าสวยๆเม็ดแดงน้อยก็ราคา 8,500 87 88พี่แล้วแต่ โอ้โหช่วงนี้เนื้อหอมอยู่แล้วพี่เอ้ย เพราะว่า ใครก็จะเกี่ยวอะฮะมะลิอะ9 ไร่ครับผม ยังดีเจ้านี้เขายังตั้งนะฮะแต่หนา เขาว่านที เนี่ยพี่ดูรวง เป็นปัญหาครับผมเป็นปัญหากับไอโฟนมากผมจะบอกให้นะ ไอโทรศัพท์ผู้ดีนะไอโทรศัพท์เมืองหนาวเนี่ยมาทำงานเมืองร้อนเนี่ยมันไม่โอเคเลยนะผมจะบอกพวก <laughs> เร่งแสงเต็มนะพี่เขาคงกลัวเครื่องเขาร้อนมั้งรีขนาดผมปรับอันนี้นะปรับแสงแบบไม่เอาอัตโนมัตินะเอาเร่งเองอะ เร่งตันก็หุบไปแก้วมองไม่เห็นอีกแล้วเนี่ย เนี่ยพี่ดูข้าวไงรวงดีปะ นี่พี่ ระวังงูด้วยบางทีมันงุนงิดอะไรพี่เราจะไลฟ์สดให้ <laughs> เราดูแล้วมันหน้าจอมันหลีแล้วไอ้ผมก็ตาดีซะด้วยเนี่ย โห เอา ไปเพื่อนๆดู นี่ฟางหน้าอัดให้วัวให้อะไรกินนะพี่เนาะหนาจัดเลยอะ จะโผล่แล้วนะฮะ เครื่องมันร้อนใช่มันขี้ร้อนมากเลยอะ เมื่อคืนถึงกี่ทุ่ม <laughs> โง่ยังไม่ได้แล้วอ่ะกลับมาเช็ครถกันอีก ต้นเป็นฝอยเลยไหลเป็นกอขอเลยอะพี่9 ไร่ใช้เวลาเท่าไหร่ ลงตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย3 โมงครับพี่ แล้วก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่ง น่าจะ อุ้มที่3น่าจะไม่เต็ม วันหนึ่งได้กี่ไร่ เมื่อวานได้40 ไร่เอง เลิกประมาณ2 ทุ่มครับ งานย้ายงานไม่ได้อยู่กับที่แล้วย้ายคนละทุ่งเลย เมื่อวานลงงาน15 ไร่เจ้าหนึ่งอยู่วัดหาดแล้วก็ย้ายข้ามทุ่มไปนู่นเลยบางกระทุ่มอีก12 ไร่แล้วก็ย้ายจากบางกระทุ่มมาวัดหาดอีก2 ไร่แล้วก็ย้ายจากวัดหาดอีก2 ไร่ไปคลองโนนพี่เสียเวลาย้ายรถ นี่เกี่ยวได้เป็น10 10 15 ไร่สบายๆเลยพี่ มันเสียเวลาตรงนั้นแหละ ไม่ใช่นาทุ่งอะพี่ พี่เป็นคนกลัวงูใช่ไหมครับผมเป็นคนกลัวงูไม่กลัวเมียฮะนั่นนะ มีหนูไหมครับ ยังไม่เห็นมีเลยนะ มีแต่นกเอี้ยงอะ <laughs> ทำคลิปไปหาเด็กเอาแล้วเอางี้ พี่ก็มีเมียเนี่ยหรือพี่มีแฟนเนี่ยพี่ทำให้ผมดูก่อนเอาแล้วผมจะให้พี่เป็น number one เลยในใจผมเลยอะ เอาวะล่ะ พี่กล้าผมก็เอาอะเอา <laughs> ค่าเกี่ยวเท่าไหร่ครับที่นั่น550ครับแถวแถวที่บ้านนะฮะถ้าไปนะปีที่ผมจะไปนี่ก็600ครับพี่ <laughs> มีขำเอาวะล่ะพี่เอาไหม สวัสดีครับ พี่การเอาอยากให้พี่ถ่ายตอนคืนอีกครับได้เลยครับผม เดี๋ยวคืนนี้พี่จัดให้ฮะ เอาน้ำเกลือล้างตารอได้เลยนะครับ มีหนูเปล่าครับยังไม่เห็นเลยครับผมนาปีลงไหนครับเนินทรายครับผม ขอเฟซจานเอกหน่อยวิรัตวายุวัฒน์ครับภาษาไทยเลย พี่การไม่รบเกี่ยวกี่ใครครับ3ใครครับผม กี่ไร่ครับ9ไร่ครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม มาตากแดดร้อนๆด้วยกันเลย สงสารรถไม่ได้พักผ่อนหน่อยเลยไม่เป็นไรพี่เราเช็ครถมาก็เพราะลุยนะปีอะปีทั้งปีก็จะได้ดีก็นะปีนี่แหละพี่เอ้ย พี่การว่างๆทำคลิปแกงหนูให้ดูหน่อยชอบเอาเลยได้ความงั้นอะ หนูอบปิ๊บก็ทำให้ดูมาแล้วเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวหาเมนู ชอบอยู่แล้วทำนู่นทำนี่กินนะสไตล์แบบแคมปิ้งนอนเต็นท์อะไรโอ้โหผมก็ชอบมันเป็นชีวิตที่ เรียบง่ายดีสบายๆมีช้างสัก3-4 ขวบแต่เดี๋ยวนี้ช้างออกสื่อไม่ได้แล้วนะพี่ติดเหลืองนะครับติดหลายคลิปแล้วผม ปกติติดหมีผมก็ไม่เข้าใจว่าผมไปติดเหลืองได้ยังไงนั่นเป็นอย่างนั้น สวัสดีครับ พี่การจังหวัดอะไรครับพิจิตรครับผม เคยไปที่อื่นแล้วเขาไม่ต้อนรับ <laughs> ร้อนไหมพี่ ก็ไม่ร้อนนะฮะ ตัวเย็นจนมือเปียกเลยอะ น้ำเกาะน้ำเกาะ FC ครับ จับเมียใส่ปิ๊บได้ไหมโอ้ถ้าระดับเมียต้องโอ่งมังกรหรือโอ่งใหญ่พี่ปิ๊บใส่ไม่ได้ฮะจะได้ก็แค่ขา ไม่รู้ใครมาแอบเติมลมมาดิ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาฮะครับผมพี่กาครับครับ โหตอนนี้เนี่ยผมต้องหลีตาแบบอย่างมากเลยอ่ะ พี่เคยเกี่ยวติดงูเปล่าเคยครับผมเมียน้อยจังหวัดอะไรครับมันนะ หาเรื่องให้พี่แก้ว <laughs> อายุเท่าไหร่ครับ30จะ31แล้วครับผม แต่หัวใจยังวัยรุ่นอยู่เลยนะเนี่ย เมียพี่ดูคลิปมั่งไหมถามจริงไม่รู้เขานะ ดูแล้วไม่ดูก็ไม่มีผลเพราะผมไม่ได้กลัวเมียนี่ จับหนูให้ดูหน่อยเดี๋ยวเราค่อยออกก่อนจะตะครุบให้ดู ใครครับโอครับแล้วไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะร้อนไปสักแค่ไหน โอ้มีหมวกป่ะมีหมวกป่ะ หมวก เอามากางให้โทรศัพท์หน่อย ไม่มองเลย ฟางก็ได้นี่ FC ยะลาครับผมครับผม ไม่กลัวเมียแต่กลัวงูกลัวงูใช่ไม่ไอ้งูไม่ได้กลัวแต่ขยงมันนะพี่เวลามัน เคลื่อนที่อ่ะผมเกลียดพื้นท้องมันอ่ะก็เกลียดพวก ลำตัวมันเกลียดแต่ปลาไหลจับได้นะ ปลาไหลไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าดีนะเกี่ยวข้างกันให้ด้วยเก็บพี่ต้องเก็บให้ คือเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดนะพี่ ไม่จะถึงในนาเดินรถหน่อยแต่ก็ ทำให้เรียบร้อยครับ พี่มีเมียยัง ไม่มีครับ เด็กไม่ให้มี <laughs> บ้านผมเกี่ยว650ครับผมแล้วแต่พื้นที่ยากง่ายครับ พี่เกี่ยวอยู่ที่ไหนครับพี่จิตรครับผมจ่าบอมเกี่ยวที่ไหนครับพี่ชายเกี่ยวทองโนนครับนาช่างวีฮะเป็นกข79ล้มเรียบปิ๊บเลย ไปเกี่ยวแถวหมูน้อยไหมโอ้โหพี่เอ้ย คอมเมนต์แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเขารู้กันหมด พี่อยู่ล็อก A หรือล็อก B อะเดี๋ยวจะเจอกันเข้าอะนะ พี่อย่าไปบ้านหลังนะเดี๋ยวพี่เจอผม <laughs> พี่ไอชั่วคราวมันราคาเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ว่าตีเนี่ยเผื่อจะได้ไปมั่งกันดิพี่น่าจะรู้ว่าดูทรงแล้ว <laughs> ถ้ารู้ก็บอกหน่อยนะพี่นะ จันเอกไปไหนจันเอกไปปักเบ็ดวะเนี่ยโทรมาให้เกี่ยวข้าวบอกจับเขียดปักเบ็ดไปแล้วว่ากันนะ จะให้ไปกับจ่าบอมซะหน่อย ใกล้เสร็จยังเหลืออีก2 อัน ยังไม่เสร็จครับ รถราคาเท่าไหร่ครับคันนี้มือหนึ่งซื้อมา2,300,000 กว่าบาท บ้านผมรถเกี่ยวไทยเจริญคันสีฟ้าทีมงานเต่า วิ่งแซง ตัวอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทันครับพี่โทษทีครับ พี่อยู่ไหนครับอยู่พิจิตรครับผม มาบึงบัวบ่อยไหม ก็เดี๋ยวมีไปเกี่ยวของนชนของตะทุ่งของลุงหนองเฮียพึงอ่ะ ก่อนหนองขาวพี่ ครับบ้านผมเกี่ยวไร่ละ700 บาทครับครับผม แล้วแต่พื้นที่ครับอันนี้เราพูดกันยากบางที่ซุดที่จมอันเล็กอะไรเงี้ย ราคาข้าวเท่าไหร่ 8,800พี่เมื่อวาน 8,500คิดว่าได้กี่อุ้ม2 อุ้มกว่าอยู่แล้วพี่เนี่ย อันนู้นยังเหลืออันนู้นอีกพี่ดูดิเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แว่นหล่นใส่บัง อ่านไม่ออกผมเก็บฟางบังแดดให้พวกพี่อยู่เนี่ย ยังเหลืออันนู้นอีก เดี๋ยวเทมันข้าวกินให้ลุงเขาก่อน เนี่ยข้าวก็จะโผล่แล้ว5 เกียนกว่าอยู่แล้ว9 ไร่อะ อยู่แถวไหนของพิจิตรอำเภอเมืองครับผม รถเกี่ยวถือว่าทันสมัยครับครับผมพี่มาพะเยาหน่อยครับไม่ได้ไปฮะ ไกลจากบ้านกี่กิโลอ๋อตรงนี้ออกมาจากบ้านสักประมาณ7 กิโลครับ บ้านผมได้ 9,300โอ้ที่นี่ไม่ถึงนะพี่ถ้าเม็ดแดงเยอะนะ 7,700เองเมื่อวานน่ะเจ้าช้างซื้อสดกี่บาท ตอนนี้ราคาเขามีถึง2.7 ล้านแล้วมั้ง จะไปขายขนมเหรอครับผมไปปักเบ็ดครับผมระวังมือถือร้อนใช่ดีเนี่ยพี่เอาฟางมาบังแดดอยู่เนี่ย ไอตัวเราร้อนเราไม่เท่าไหร่หรอกไอโทรศัพท์ร้อนแล้วมันตัดอ่ะดิ เรื่องของเรื่องอะนะ เดี๋ยวแล้วตอนนี้มันมืดเลย <laughs> หน้าจอ พี่เกี่ยวแถวพิจิตรเหรอครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวก่อน มันมืดไปหมดแล้วเนี่ยทิศเอ้ย ผมอยู่หนองขาวครับครับผมจุ่มน้ำแม่เจ๊งไอ้จุกเลยจุ่มไปอะ พี่ทำไมไม่ขับรถเกี่ยวโอ้โหพี่ขับมาสะโจน <laughs> เข้าร่มไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็นไม่มีร่มร่มอยู่นู่นเลยหัวหน้าเลยใส่อย่างเดียวอัดไปก่อนร้อนตัดก็ตัดไป มาทันเป้าทันอยู่เด้อ อยู่แถวไหนของพิจิตรครับอำเภอเมืองครับผม เคยไปอยู่อำเภออื่นแล้วเมียน้อยบ่นคิดถึงเลยต้องกลับมาฮะ พี่การขับรถเกี่ยว <laughs> ก็ถึงว่าที่ เนี่ย เอาหลุมดำหลุมดำก็มา ไปหลบใต้ต้นไม้พี่ถ้าร้อนไม่เป็นไรเอาผมมือบังแล้วตอนเนี้ยฟางมันปิดมองไม่เห็นฟางสดเนาะ ไม่มีใบตองอะเนาะมีใบตองก็แจ๋วอุ้ยมีใบบัวปลายนา ใครเป็นหัวหน้าไม่มีแล้วครับอยู่กันปกติ ไม่มีลูกพี่ไม่มีลูกน้อง มีแต่เพื่อนกับน้อง แล้วก็พี่ พี่เคยคิดจะซื้อรถเกี่ยว ไหมครับเคยนะครับ พี่สายเมาเหรอครับใช่ ผมชอบกินบุหรี่ไม่ดูดกินแต่เบียร์ช้าง อย่างอื่นกินไม่ได้คอไม่ถึงแต่ช้างถึงไหนถึงกันอะแต่เหล้าแดงกินไม่ได้พี่ ปวดหัวมันรู้สึกกินแล้วไม่อร่อยอะมันกลิ่นมันหืนๆไงไม่รู้อะ พี่คะขับรถอย่าให้ผมเบิ่งแน่ฮะ ขับรถ ให้เบิ่งแน่ ขับรถเกี่ยวให้ดูเหรอ ราคาข้าวเป็นไงถ้าสวยๆเม็ดแดงน้อยๆก็จัดไปเลยลูกพี่ 8,800ครับผมสายพานตู้เสียไปแล้วบิดไปแล้วครับ2เส้น จะเริ่มซื้อจากไหนครับสุพรรณบุรีครับพี่มาเนินกลุ่มไม่ได้ไปครับผม พี่เกี่ยวข้าวกรอบกันจะหมดแล้วพี่แย่งคิวรถกันอ๋อพี่ไม่ลองซื้อรถแมคโครมาขับไหมโอ้ไม่เอาอะ แค่นี้ก็ไม่มีเวลาไปไหนแล้ว เอา <laughs> ฟางไปโดน พี่ไปเดี๋ยวไปหักใบบัวมาบังกันไป พี่ขับรถเกี่ยวให้ดูหน่อยครับโอ้ไปหาดูคลิป แรกๆได้ป่ะมันมีอยู่นะลูกพี่ ผมไปหาพี่ที่บ้านได้ไหมครับ ได้ครับผมแต่ช่วงนี้อาจจะไม่เจอนะเพราะว่า ทำงานแบบบ้าคลั่งเลยตอนนี้ ตอบผมหน่อยครับดาว ได้เท่าไหร่ได้บ้าง เมื่อก่อนเลยนะตอนที่เขา เศรษฐกิจดีๆที่เขาขายรถได้ลื่นๆคล่องๆสมัยก่อนเลยปี5 6 5อะไรขึ้นมาเนี่ย ต้องมีเงินวาง 1.5 ล้านแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ถึงหรอก 4-5 แสนคงเอาได้แล้วมั้งเขาอยากจะขายจะตายเศรษฐกิจไม่ดีตอนเนี้ย ลูกค้าเก่านี่ ถ้าใครส่งเขาชัวร์ๆนี่ไปเอารถมาใช้ก่อนได้เลย เห็นตาหลงเขาเคยบอกงั้นอะบอกเอามาก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้เอาอะ ก็ไม่มีเงินวางสักครึ่งคันเอามาก่อนเลยก็ส่งตาลุกเลยพี่เฮ้ย เดี๋ยวดูใบบัวกัน แป๊บนึงนะพี่นะ ในความอย่างเงี้ย นี่ไง แต่แม่ใบมันก็เสือกงุ้มไปงุ้นอีกอะ พอได้เพื่อนๆพอได้เลย แจ๋วเลยระบบธรรมชาติ <laughs> แต่งรถให้ซิ่งครับ แถวบ้านมันเกี่ยวไวไม่ค่อยได้ดิ จริงโอ้โหอ่านไม่ทันฮะ จริงพี่การเศรษฐกิจแย่ใช่ งานจัดไม่ได้แย่ยันอันเนี้ยเจอโควิด แปลปลาทับทิมแถวบ้านหง่อยหมดอะ ไอปลาทับทิมซีพีอะ จับไม่ได้อะไม่มีงานโต๊ะจีนไม่มีงานอะไรอะ ต้องปลาก็ต้องกินอาหารว่าเสียค่าอาหารหัวอาหารกันอะเละอะอ่วมอะครับ ขึ้นไปถ่ายรถหน่อยเอาดิ โอ้ เบา เดี๋ยวก่อนนะ ไป ไม่หมดขึ้นไปเทก่อนเลยเพราะยังไงก็ไม่หมดอยู่แล้ว ตีหนูให้ดูหน่อยพี่อยากรถเกี่ยวแรงของประยุทธ์ขอ สวัสดีครับ คิดว่าจะเอาอีกคันไหมก็ถ้าเอาอีกคันก็เล่นมือสองแล้วไม่เล่นแล้วมือหนึ่งอะ ราคาแรง เด็กข้างไข่ไปไหนน่าจะ อยู่บ้านแล้วมั้งปิดเทอมยังเนี่ย พี่ครับรถเกี่ยวพศ63ราคากี่บาท ปี63น่าจะแล้วแต่เครื่องนะถ้าเครื่องฮิโน่นี่2.6 ล้าน 2.7 ล้านแหละ ถอดเทอร์โบออกทั้ง3คันครับโอ้โหขวัญกบบอกเลยรถมีเทอร์โบแล้วไม่ถอดออกอะ ขวัญขโมงชงเฉงเลยฮะ เกี่ยวไปนี่อย่ารถใส่กล่องดันรางเลยอะ พี่ก็จะเอาอีกคันไหมพี่ว่ามือสองกับมือหนึ่งอันไหนดีกว่าดีครับ ดูถ้าเรามีประสบการณ์เรื่องการซ่อมหรือถ้าเราซื้อรถบิ้ว จบแบบผมเนี่ย11 ปีแล้วเนี่ยปีเนี้ย ก็ยัง เกี่ยวได้ทุกวันเกี่ยวทั้งวันก็ยังไม่เห็นเป็นไรนะเราดูแลเขาดีอะไรเงี้ยเราซ่อมถูกจุดก็เขาก็ไปได้ หมุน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 เน็ตสวิงหมุนหมุนหมุนโทษทีโทษทีครับโทษทีครับเน็ตสวิงฮะ เน็ตสวิงเน็ตสวิง เดี๋ยวไปเท ข้าวกินกัน เพราะนางวงดนตรียังเงียบเลยใช่ใช่ช้างมือสองพอเล่นได้ใช่ไหมครับผมซื้อมือสองมา ขึ้น หามาคันขึ้นคู่ คือซ่อมเลยไม่กล้าเล่นเลยอ๋อ อยากให้จบสำหรับมือใหม่นะ บิวทุกจุดอะไรเงี้ยแต่ราคาก็แรงหน่อย ร้าน ต้นๆร้านกลางๆอะไรเงี้ย นะรุดหน้าหน่อยรุดหน้าหน่อย เน็ตหลุดเหรอใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเทข้าวกินให้เขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์สดกันสักประมาณนี้แหละเพื่อนๆว่าเนี่ย เหลืออีกประมาณเกือบเกือบเกวียนแหละ โทรศัพท์ร้อนนะดิเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวตัดอีก จากบอมลงคลองนนท์ครับผมเดี๋ยวเทข้าวกินให้ลุงเขาหน่อย พ่อ เน็ตช้าพี่การอ๋อโอ้ยใช้อย่างเร็วแรงเลยนะ บางทีมันเป็นขั้วสัญญาณอะระหว่าง 3G กับ 4G อะบางพื้นที่อะที่สมมุติอยู่ดีๆเราเล่นเน็ตอยู่ว่ามันขึ้น 3G บ้านแล้วมันจะสวิงไป 4G หน้าแหละแล้วก็จะหมุนเลยนะครับเคยมีมะลิไล่ละเกวียนไหม เคยเต็มที่80 เกือบเกือบ90พี่เคยเกี่ยว นะ6ไร่ได้เกือบเกือบ5เกียร์นะพี่ แต่เป็นนาดำช่วงสิงหาหว่านปุ๋ยฉีดยานะฮะทำแบบกอขอเลย ต้นสั้นแต่ไม่รวงดีจังเลยลูกพี่ นะอันนี้เอาข้าวกินนะครับเดี๋ยวบ้านไม่ได้นาปีรถ เกี่ยวพอได้ไหมพี่ ถ้ามีแต่นาปีพี่เล่นมือสองเลย แล้วพี่ต้องพยายาม ซื้อสดให้ได้อะเก็บเงินให้ได้สดให้ได้ซื้อรถราคาสัก50-60อะไรเงี้ยเอาพอทำงานสบายๆชิวๆพี่ พอเล่นหนึ่งมือหนึ่งแล้วพี่เกี่ยวปีพี่เกี่ยวทีหนึ่งมันก็แย่ดิ รถก็ต้องส่งไงถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อสดอะ นอกจากเรามีธุรกิจอื่นอะไรเงี้ย ก็ได้แต่ถ้าจะ รถเกี่ยวอย่างเดียวเนี่ยก็แย่นะครับ น้องพลอยยิ้มหวานเฮ้ยพวกเรามีสาวๆมาสาวๆหลุดมานานๆสาวจะหลุดมาดูช่องรถเกี่ยวไว้เราแซวเขาหน่อยดิยี่หิว <laughs> สวัสดีครับ ดูที่นี่คนสวยเข้ามาดูก็จะจบไลฟ์สดซะแล้ว ดีครับวันหนึ่งได้กี่ไร่ วันนี้ได้กี่ไร่วันนี้50ไร่ยังไม่ได้นะ <laughs> บอกไว้ก่อนมี50ไร่บวก ก็เอาแค่ค่ำพอดีพอดีพี่แถวนี้ไม่เกี่ยวดึก จุกกู้แซวดิโอ้ยเขาสาหลุดมาในฝูงพวกเราตะครุบดิเพื่อน เทเลยดีกว่าเทเลยดีกว่า เป็นผู้หญิงชอบดูรถเกี่ยวอะไรงี้เอ้ยแล้วไม่ชอบดูคนขับรถเกี่ยวมั้งเหรอ เอาโอ้
แตกอ่ะจะแตกอ่ะ
จุกกู้ดิ
หลังแตกอ่ะ
<laughs> หลังแตกไม่กลัวอยากหัวแตกอะ เต็มที่ได้กี่ไร่ครับ ก็แล้วแต่งานนะพี่นะถ้างานไม่ย้ายอ่ะถ้าเป็นงานปีมะลิแถวบ้านนะ40 ไร่เลยเนียนๆสบายๆเลย40-50เลิกประมาณ2 ทุ่มอะไรเงี้ยนะถ้าไม่ย้ายนะถ้าเป็นแบบเนี้ย ดูน่ากลัวเกินไปเปล่าแหมแล้วก็แซวเขา โธ่ พูดไปงั้นแหละผมอะ จะไปนอกใจคนทางบ้านได้ไงเอ้า นอกกายพอได้อยู่ <laughs> ว่าไปลั่น <laughs> ไม่ผมคนตลกนะก็พูดเฮฮากันไปจริงๆแล้วก็ไม่เอาแล้ว มั้งฮั่น นี่แซวกันใหญ่ชอบรถแทรกเตอร์มาอยู่กับพี่ได้นะอ๋อนี่ไงเป็นไงเป็นไงผู้สาวเป็นไงถ้าชอบรถแทรกเตอร์ก็ไปอยู่กับพี่เขาได้นะเขาบอกว่ามีทั้งดันมีทั้งเสยนะ ตรงไหนดอนพระปราบเรียบหมด
จังหวัดพิจิตร
ไม่ธรรมดา
พัฒนาจังหวัดเพื่อคนพิจิตร
อ่ะโอเคเพื่อนเทข้าวก่อนถ้าเกี่ยวเสร็จ
บัตร
ดึกขายเช้าเหรอใช่ใช่ใช่
ได้พันตำรวจเอกกฤษดา
อย่าเผลอ อ๋อ น้องเขาไปแล้วมั้งแซว ขนาดนี้โอ้โหดาก็จะมาดู
บริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทำงาน
สีสันสีสันนะครับ
กา
บางทีอะไรพูดอะไรไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยเด้อ
เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหาร
บายเดี๋ยวผมเอารถเทรลเลอร์ก่อนครับจัดไปครับผม <laughs> กดเนียนคลิป แต่ละคน หลายจัด ใช้อะไรปาดครับเอาใบดันตี